สวัสดีครับ อิ่มสุข Property ที่ดินแสนสุข วันนี้ภูมิใจนำเสนอแปลงที่ดินริมแม่น้ำนครนายก สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลย ติดหน้าน้ำยาวถึง103 เมตร ที่สำคัญแปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 โฉนดคุดแดง และราคาเฉลี่ยต่อไร่อยู่ที่ไร่ละ 3,500,000 บาทเท่านั้นนะฮะโดยแปลงอื่นเนี่ยขายกันอยู่ประมาณ4ล้านถึง4ล้าน5นะแต่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยได้น่านน้ำยาว103 เมตรนะครับแล้วก็ได้น้ำใสๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวพาไปชมว่าใสขนาดไหนนี่ฮะ มีทั้งโซนบริเวณที่ลึกแล้วก็ตื้นมีหาดกรวดหาดทรายแบบนี้ด้วยเด็กเล็กสามารถลงเล่นน้ำได้นี่ดูความใสของน้ำครับ บอกเลยว่าใสมากๆนะฮะเป็นโซนแหล่ง ลานกางเต็นท์แหล่งท่องเที่ยว ไกลน้ำตกสาริกาเขื่อนขุนด่านปราการชลน้ำตกนางรองน้ำตกวังตะไคร้นะคลอง แม่น้ำนครนายกตรงนี้นะครับเป็นเส้นเดียวกับที่มีการล่องแก่งนะ บรรยากาศบริเวณบนแปลงที่ดินเนี่ยยังมีไม้ใหญ่แล้วก็บริเวณรอบข้างเนี่ยบรรยากาศดีร่มรื่นมากๆเลยนะครับ
ที่สวยริมแม่น้ำนครนายกติดน่านน้ำยาวถึง 100 เมตร เป็นเส้นเดียวกับที่มีการล่องแก่งน้ำใสไหลเย็นตลอดปีนะโซนด้านท้ายแปลงบริเวณที่ดินของเราที่ติดริมน้ำเนี่ยมีที่งอกเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยติดถนนสาธารณะกว้างถึง 18 เมตรด้วยกัน แล้วก็เข้าจากถนนหลัก 3239 เส้นหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลเข้ามาเพียง 400 เมตรเท่านั้น แปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับบนเนื้อที่ 10 ไร่ 13 ตารางวา อยู่ในตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ราคาเจ้าของขายไร่ละ 3,500,000 บาทนะครับ ราคายกแปลงอยู่ที่ 35 ล้านบาท แปลงที่ดินอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวการเดินทางสะดวกอยู่ใกล้เขตชุมชนรีสอร์ทและร้านอาหารมากมายห่างจากตัวเมืองนครนายกนะครับ โรงพยาบาลนครนายก สถานีตำรวจสถานที่ราชการต่างๆ ตลาดสดโลตัสอยู่ในรัศมี 7-10 กิโลเมตร ตลาดเท่งนะครับเพียง 4 กิโลเมตรเท่านั้น โรงเกลือนครนายก 6 กิโลเมตร แมคโครนครนายก 7 กิโลเมตร น้ำตกสาริกา น้ำตกวังตะไคร้ น้ำตกนางรอง และเขื่อนขุนด่านปราการชลอยู่ในรัศมี 8-12 กิโลเมตร จากแยกบุงกระเบาเพียง 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แยกสามสาว 13 กิโลเมตร แยกองครักษ์ 41 กิโลเมตร และหากเราเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ ระยะทางเพียง 86 กิโลเมตรเท่านั้น ที่สวยๆ น้ำใสๆ แบบนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหายากมากๆ แล้วยิ่งเป็นริมแม่น้ำนครนายกโซนที่เล่นน้ำได้เนี่ยน้ำใสตลอดปีแบบนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเหลือน้อยมากๆเลยนะครับ และราคาเฉลี่ยต่อไร่นะครับตกอยู่ที่ไร่ละ 3,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ รูปแปลงที่ดินของเราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ด้านหน้าติดถนนสาธารณะ ด้านท้ายติดริมแม่น้ำนครนายกติดน่านน้ำยาว 103 เมตร สามารถแบ่งแปลงจับมือกับเพื่อนมาร่วมซื้อกันได้นะครับ บรรยากาศเนี่ยดีมากครับ และภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็ยังคงมีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเบนซ์พาไปชมบรรยากาศภายในแปลงที่ดินของเรากันต่อเลยครับ
บรรยากาศเนี่ยครับโดยรอบนี่ให้ชมกันอีกทีหนึ่งหน้าติดหน้าน้ำยาว 103 เมตรนะครับ บนเนื้อที่ 10 ไร่ 13 ตารางวาดูความใสของน้ำ นี่ฮะความใสของน้ำ มีทั้งโซนที่ลึกแล้วก็โซนที่ตื้นนะครับ ไม้น้ำขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ถ้าน้ำไม่สะอาดเนี่ยจะไม่มีไม้น้ำพวกนี้ขึ้นนะครับ เนี่ยใสมากๆเลย นะฮะ เนี่ยใสมากๆเลยนะ ได้ริมแม่น้ำนครนายกนะครับ แปลงที่ดินของเราเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็มีที่งอกด้วยนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ น้ำจะขึ้นถึงบริเวณโซนไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขื่อนเนี่ยจะมีการปล่อยน้ำมานะครับ ให้ชมบรรยากาศ ในแม่น้ำนครนายกนะครับ สวยๆนะครับ ใสๆแบบนี้เลย นะ ที่สำคัญแปลงที่ดินเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ บนเนื้อที่ 10 ไร่ 13 ตารางวานะครับ นี่ฮะ ความใสของน้ำ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นะให้ชมความใสของน้ำกันก่อน ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบริเวณด้านบนแปลงที่ดินกันนะครับ น่านน้ำนี่กว้างมากๆเลยนะครับ ประมาณเกือบ30 เมตรเลยนะครับ 30-40 เมตรนะครับ อยู่เป็นโซนเส้นเดียวกับที่มีการร่องแก่งนะครับ แปลงที่ดินเราเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4โฉนดคุดแดงนะครับ ติดหน้าน้ำยาว103 เมตรไปครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านบนกันครับ โซนด้านบนแปลงที่ดินของเรานะครับ ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของที่งอกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะ ริมแม่น้ำนครนายกครับโซนนี้มีทั้งส่วนที่ลึกและส่วนที่ตื้นนะครับ ถ้าวันช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับน้ำก็จะขึ้นมาถึงบริเวณโซนนี้นะครับผมเนี่ยนะฮะ เขื่อนขุนด่านปราการชลจะปล่อยน้ำมานะครับ นี่ฮะท้ายแปลงที่ดินของเรานะครับบรรยากาศดีร่มรื่นนะครับ ให้ชมบรรยากาศท้ายแปลงครับที่เป็นร่มไม้ต้นไม้นะครับ โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับเสียงนกแล้วก็เสียงรำธารน้ำไหลนะฮะ ของแม่น้ำนครนายกนะครับ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับ บนเนื้อที่10ไร่13ตารางวานะครับราคายกแปลงอยู่ที่35ล้านบาทครับเฉลี่ยไร่ละ3,500,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท้ายแปลงที่มีการปรับเนินปรับ slope ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รวมเต็นท์นะครับ ระบบสาธารณูปโภคครับมีพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับประปาไฟฟ้า มีการเดินสายไฟนะครับถึงท้ายแปลงที่ดินริมน้ำเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟปลั๊กพ่วงนะครับหลอดไฟให้ความสว่างในยามค่ำคืนนะครับ ไปกาบริเวณด้านบนแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยติดถนนสาธารณะนะครับ ลมนี้ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เห็นวิวเขาด้วยนะฮะ นี่ครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับแล้วก็ต้นจามจุรีนะครับตรงนี้เนี่ยอยู่ในแปลงที่ดินหมดเลยนะครับโซนนี้นะฮะ อยู่ในแปลงที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะยังคงเป็นถนนลูกรังนะครับ ทางเข้ามาเป็นถนนลูกรังนะครับประมาณนะครับ200ถึง300 เมตรนะครับเข้าจากถนนหลักนะครับ3239 เส้นที่วิ่งมาจากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเข้ามาเพียง400 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ได้ที่ริมน้ำสวยๆแบบนี้เลยติดหน้าน้ำยาวถึง103 เมตรนะครับ แปลงที่ดินเป็นเอกสารสิทธิ์นส.4 จโฉนดคุดแดงนะครับ ได้ที่ริมแม่น้ำนครนายกสวยๆใสๆแบบนี้เลยลงเล่นน้ำได้นะฮะ นี่ต้นมะเดื่อนะครับต้นใหญ่ นะต้นมะเดื่อ ห่างจากน้ำตกสาริกา น้ำตกวังตะไคร้น้ำตกนางรองและเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ประมาณ 7 ถึง 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ได้ที่ริมน้ำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ได้เห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กันบ้างครับสำหรับที่ดินริมแม่น้ำนครนายกแปลงนี้ครับบนเนื้อที่ 10 ไร่ 13 ตารางวา อยู่ในตำบลศรีนาวาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ได้ feel บรรยากาศริมแม่น้ำลานกางเต็นท์สวยๆแบบนี้เลยฮะดูความใสของน้ำนะฮะนี่ ใสมากๆเลยนะฮะเนี่ย น้ำใสไหลเย็นแบบนี้มีให้เห็นตลอดทั้งปีนะที่สำคัญเนี่ยแปลงที่ดินเนี่ยเป็นเอกสารสิทธิ์นส4จโฉนดคุดแดงพร้อมโอน นะบนเนื้อที่ 10 ไร่ราคายกแปลงนะอยู่ที่ 35 ล้านบาทต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะฮะได้ที่ริมแม่น้ำนครนายกนะฮะและมีที่งอกบริเวณท้ายแปลงค่อนข้างเยอะเลยด้านหน้าแปลงที่ดินของเราติดถนนสาธารณะ ให้ชมบรรยากาศโดยรอบกันอีกทีหนึ่งแปลงที่ดินของเราเนี่ยอยู่ด้านบนนะฮะอย่างที่ได้เห็นกันไปนะครับ วันที่เบนซ์มาถ่ายทำตอนนี้นะครับมาช่วงวันธรรมดานะครับถ้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับน้ำก็จะขึ้นมานะครับถึงบริเวณโซน นะไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีมากครับเหมาะมากๆครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อไว้ปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับที่พักโรงแรมรีสอร์ทริมน้ำแปลงนี้เนี่ยค่อนข้างเหมาะเลยครับเข้าจากถนน 3239 เข้ามาประมาณ 400 เมตรเท่านั้นเองนะครับ มาจากเส้นหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเข้ามา 400 เมตรเท่านั้นระบบสาธารณูปโภคมีพร้อมเรียบร้อย หากท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0923537788 วันนี้เบลและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนฝากที่ดินริมแม่น้ำนครนายกสวยๆแปลงนี้ไว้ด้วยไปแล้วครับสวัสดีครับ